ดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันวันที่ 22 จ้ะพี่น้อง มีนาคม 68 เนาะจ้ะ พ้อกันช่วงค่ำๆนะพี่น้อง 6 โมงแลงเลยจ้ะ สิมาใส่ตุ่มจ้ะ มาใส่ตุ่มหม่องเฮามาเก็บผักหนามมื้อนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเป็นตามีปลานะ ก็เลยลองมาใส่เบิ่งว่าสิโชคสิหมานบ่เนาะจ้ะ ไป ไปนำกันจ้ะพี่น้อง กินเหยื่อโครงไก่คือเก่าจ้ะ ครั้งแรกเด้อมาใส่ตุ่มหม่องนี้ แต่ว่าปีกายนี่ก็มาไล่มองอยู่พี่น้อง ปีกายยายกรก็มาใส่มองไล่มองอยู่แถวนี้ มาสาปลานะ สิมาใส่ลองเบิ่ง มันสิมีปลาบ่เนาะ มีปลา มีกุ้งบ่
เห็นปลาแล่นอยู่เนี่ย
บ่ ใช่แล้วก็กลับมานอนเฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง บ่ได้นอนกับนี่ ยามมื้อเช้าก็สิมาแต่เช้านะจ๊ะ บ่ไกลปานใด ขี่รถคราวเดียวก็ฮอดนะจ๊ะ
แต่ปวดก่อน
มื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้อง สิได้ลงมื้ออื่นพุ้นละ ยามมื้อเช้าจั่งสิมายาม ตรงวันที่ 23 แล้วพี่น้อง ยายกรก็ขึ้นเขาอยู่พี่น้อง บ่ได้หยังก็เลย ไปส่องเบิ่งเห็ดบดมันแห้งนะพี่น้อง ตุ่มมันก็หลายอยู่ มันแห้งเขานั้นบ่ใหญ่ มันแดด ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ชวนกันมาใส่ตุ่ม มาค่ำๆจ้ะ เพราะว่าแถวนี้มันไกล ไกลคนแน่นะพี่น้อง มันก็เลยมาค่ำๆ เอาให้โชคๆมันมาเด้อ ใกล้สิมืดละ 6 โมงกว่าละ โชคสิมานบ่เนาะจ้ะ ทางพุ้นมีน้ำไปบ่ มีฮอดนี่บ่
นี่แล้วครับ ใช่ละ ไม้มันถูก
ข้ามถืกปลาอันนี้เนาะ มันสิยังบ่ตายเนาะ แกเฮาสิมายามยามมื้อเช้า
เอาแนวปิดไปก่อน
นี่ใบบัว พี่น้องก็ว่าเฮ็ดออกทางบุณฑริกมันก็ออกบ่หลายเด้อทางพุ้นพี่น้องเฮ็ดก่อนก็บ่ได้บ่ไปเนาะจ้ะ ไปก็ยันบ่ได้นะพี่น้องมันออกหน่อยๆ เพิ่นก็ได้ผู้บ่หลายปานใดผู้ละแกงหน่อย ถ้าเก็บอยู่นี่แหละพี่น้องให้มันออกได้หลายก่อนเนาะจ้ะ ให้ฝนตกอีกก่อน หากินหาอยาก ใส่ตุ่มใส่หม้องมาสนะพี่น้อง
มันเลิกบ่นี่
เอาเดี๋ยวก่อนก็สิไปถ่ายอยู่พุ่นเนาะก็ไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ อันเดียวตุ่มอันหนึงเริ่มได้นะ ไปถ่ายไปมีก้อนอยู่พุ่นพี่น้อง ถ่ายมีก้อนพี่ ไปใส่ลงลุมบ้านพี่น้อง เอามา15หลังจ้ะ เพิ่นก็ใส่อยู่หม่องปลาข้างน้ำนำเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเป็นตามีเอียนมีหยังนะพี่น้อง เลยใส่เบิ่ง ไปมืดเลยพี่น้อง เลิกบ่ เดี๋ยวนี้มันไกลคนเนี่ยนะพี่น้อง เพราะเขามาหากินหลาย เอาเข้ามาใส่ เริ่มมืดเลยจ้ะ ไปก่อนเราใส่เพิ่นยังอยู่หาหกหลังจ้ะ เดี๋ยวก็ใส่ว่างนี่ก็เบิดเลย ไม่ค่อยมีว่างเนาะ น้ำมันบก
น้ำก็
สูงมันมาเด้อ ได้กินได้อยาก พยากรณ์ไปใส่ นี่ก่อนสิท้าอยู่เทิง แล้วอยู่สามหลังจ้ะ สามหลังสุดท้ายก็สิพากัน ใกล้สิทุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง คราวเดียว
ก็ซิวร้อยตัว
บ่ 6 โมง 42 ล่ะ เกือบชั่วโมงแล้วเฮาใส่ เอา จั่งมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้อง เฮาสิโชคสิหมานบ่เนาะจ้ะ
เอา สามหลังสุดท้าย เหลืออีกสองหลังสุดท้าย
หากินหาอยาก บ่เคยมาใส่จักเทื่อได้นี่ ครั้งแรกใส่ ปีนี้ครั้งแรก ปีกายก็บ่เคยมาใส่ดอก ใส่แต่หมอง
ก็ซิวมีอยู่ตัวละ
บ่
ซิวเขามี
มีก็ใส่ เอา ขอให้สุกๆ มันๆ พ้อกันมื้อเช้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง วันที่ 23 นะจ้า วันนี้พากันตื่นแต่เช้า มายามตุ่มจ้าพี่น้อง เดือนยังอยู่เดือน <laughs> ตี 5 กว่าแล้วเนาะ
แม่น
สิ 6 โมงแล้ว แต่ว่ายังมืดอยู่
เดือนข้าง ไป
คือบ่เห็นหุงแล้วเนาะ บ้านหมอแม่ก็บ่ได้มาบ้านนี่ ว่ามัน
ว่ามันสิแจ้งเนาะ
แม่น ว่าแต่อันสิมาฮอดพี้มันสิแจ้ง
แต่ว่ากำลังแจ้งล่ะ
กำลังแจ้งละ ไป
สิตะเว็นกำลังขึ้น ไป ย้ายก่อน ย่างก่อนเราบาดนี่
สิโชคสิหมานบ่เนาะ
ไป
กำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้น ว่าเห็นหุงอยู่ หมอแวดก็บ่ได้มาบ้านพี่น้องเอ้ย เออ ว่ามันสิแจ้ง มันก็สิยาม มันจะคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สิพอได้กินได้อยากบ่บุนี่ มาเบิ่งหลังแรก ยามถาเด้อ มีไฟ ไฟหมุนใต้โทรศัพท์ คือบ่เนาะ
โอ้ย คือมีจีรี
ก็มีจีรีอะพี่น้อง มีกุ้งอยู่บ่
กุ้ง กุ้ง
กุ้งบ่
กุ้งมีอยู่
อ่ะ เอากุ้ง เอาใส่กัน ใส่ละถุง ถุงกะแลง เราจะมาใส่อันโครงไก่ หลังแรก
พอได้ก่อยว่ากู
ปีนแล้วติ เอาไข่ออกนะ ปีนว่า ปีนเอามันจังออก ปีนตุ่ม บ่ปีนบ่ออกได้มันปักมันค่ะ ลองเรื่องยังเหมือดอยู่ ใกล้สิแจ้งแล้ว แจ้งออกแจ้งออกแล้ว คือว่า มิดจีดีพี่น้อง ถือจะกุ้งบ่ มาเบิ่ง มันได้อิหยัง มันบ่คือไปใส่ไกลๆได้พี่น้อง ใส่ไกลๆ ว่ามาลองเบิ่งก็ยังเห็นปลาอยู่อย่างนั้นกระปู
เออ
เอ้า
ถือกระปู
ตุ่มขาเลยมันกัดตุ่ม จันลงเลย นี่ เอาอันนี้เอาเลยว่านี่นี่
ถือกระปู โอ้มันกัดตุ่มกัน
นี่กระปูตัวนี้ เดี๋ยวนี้
ว่าสิ กระปูว่าสิบ่มีเนาะนานี่ โอ้ขนาดใส่รอบบาน ก็ยังก็มีกระปู เอ้า นี่
เที่ยวไกลๆบ้านเนี่ยพี่น้อง บ่มี
เลาะสวนปาล์มเขา
คนมาหาหลายบ่ค่อยถือ
โอ้ถ้ากระปูเขาเพิ่นบ่อยาก เอ้าใส่ละ
จำได้อยู่บ่
ที่จังสามหลัง
สามหลังตัวละ มันไหลไปบ่ จังไดล่ะ คืออยู่บ่พญาขอน
บ่คือถือกระปูอีก
ปูก็เอา
ถือปูเอาปู
แสดงว่าบ่มีปลาบ่แถวนี้
นี่เด้ปลา
ปลาน้อย
นี่ไงล่ะ
มันมีสองสามตัว โอ้คือบ่ถือว่ะเนาะ ปลาก็เห็นแลนอยู่มันคนใส่หลายบ่
สองสามตัวหนึ่งโอ้ย
บ่หานเลยพี่น้องเลยมันสิมานบ่ ย่ำไปเรื่อยๆย่ำไปละสามหลังนี่
เนาะถ้า บ่ เบิด
แล้วเสาปะเนาะ เห็นหง คือว่ากัน ปลาซิ่วเขา กุ้ง
กุ้งนี่นี่
กงไก่ควรบ่ได้ถือถุงมานำเด้
ใส่ขางคืน มัน เป็นไงมันบ่มีปลาเนาะ
บ่คือเลยพี่น้องเอ้ย ปลาบ่มี แต่ว่าเห็นมันแล่นอยู่ปลา
เนาะ
มันบ่เข้าคนมาใส่ดูได้ไปจังแล้ว มันเหลือง เดี๋ยวพอแล้วเรียกพี่น้องเอาไปเอาเสาอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวพวกก่อนหรือบ่
เริ่มเจียงออกแล้วพี่น้อง บ่ถือจ้ะ ไอ้ไก่ให้เขาเจ้าได้พี่น้อง อ่ะเป็นสวนปาล์ม ตัวนี้มันเป็นของหลวงนะพี่น้องของ ใครมาหากินหาอยากก็ได้ มันอยู่ไก่
บ่มีเลย
บ่มีเลยบ่
บ่ โอ้ถืออยู่ถืออยู่ตัวนี้ โอ้ จังสิคืออยู่
ถือกุ้งบ่
กุ้งพอได้ก่อยอยู่
กุ้งไก่ไปไว้ให้ ต้มให้มา
ได้ก่อยถ้าแนวนี้ได้ก่อยอยู่นี่ที่หาล้างกัน พอก่อยเด้นี่ พูดปลาซิว พูด
ถืออยู่บ่
คืออยู่ กุ้งยังคือตัวใหญ่
ภูเขา ตรงไปเห็นเลย
กุ้งหลายเติบอยู่เด้พุ่น
ตรงนั้น
พุ่น
เออ
พุ่น ตัวแล้วโอ้โหโตนอยู่ได้ล่ะ
แล้วเสาบ่ เออกินยัง ได้อีกจากหลังบุ สี่หาหลังบ่ อยู่นี่มีเอาอยู่นี่สองหลังเนาะ เอาเตียนออกบ่
โอ้โหพี่ล่ะกุ้ง
เออ
มีแต่ตัวใหญ่
โอ้ยกุ้งก็ตัวใหญ่ค่ะ มันสิพอได้เดี๋ยวเจ้าอยู่ดอกจ้าพี่น้อง
พอได้กินอยู่
การหากินหาอยากก็มี
ได้น้อยได้หลายเนาะ
แม่น อีกบ่หลายหลังเลยจ้ะ อีก3-4หลังก็เบิดละ ยังอยู่ผลเนาะอยู่ป่าพวกน้ำสองหลังเนาะ
อ๋อมาดิลูกหลังนี้
ฮะ มานบ่ มานกุ้ง
โอ้ย ถืออยู่ถืออยู่หลัง ถือว่าถืออยู่ทำนี่
ถือว่าถือแล้วมันบ่เพราะว่ามันบ่ค่อยมีปลา <laughs> สั้นๆเออ
ปลาซิวตัวนี้
ปลาซิวไปหมกก็ดี ว่างนี่เขาอันเขาเห่อสอนจ้ะพี่น้อง เขาเห่อสอนเห่ออัน ที่มีปลาบ่ เออมีตะล่ะ อยู่ไม่อยู่
กุ้งทั้งแม่งขี้เต่าหวาน
บ่
เออ
นึกว่าบ่มีเนาะ
เออ
เป็นยังก็เหือน
เขาสอน
มาเฮ้ยพ่วงไก่
ที่ละ
พอได้กินอยู่ พอแล้วเสา
โตเลยหวาน เดี๋ยวดอก พูดแม่งขี้เต่ากระไรโอ้ยเนาะ พูด
แล้วแล้ว
ปลาขาวก็มี
แล้วแล้วแล้วเสา โอ้ปลาขาวเนาะ
ทั้งปลาขาวทั้งแมงขี้เต่าทั้งกุ้ง
กุ้งก็ดีกว่าอีดอกพี่น้องนึกว่าสิบ่ได้
กว่าอีดอก
ว่าสิบ่แล้วเสา
แต่ว่า เห็นปลาแลนได้ละหวาน
ถืออยู่บ่
ถืออยู่กุ้ง
ถือกุ้งบ่ ไอ้พอได้ กุ้งได้กุ้งตัวใหญ่ได้ใหญ่
กุ้งนี่ตัวใหญ่ครับ
โอ้ กุ้งตัวใหญ่แฮะ
ตัวใหญ่แห้งกุ้ง
เอาอันนี้เถอะออก
สั่นให้มันลงก่อน กุ้ง
ตัวใหญ่
กุ้ง ตัวใหญ่คักกุ้ง มันคือออกเนี่ย
โอ้โหแล้ว มันตีงบ่ มันกี่เต่ากุ้ง
เออ กุ้ง แต่ว่ากุ้ง
บ่ได้อีดอกกุ้ง แต่ว่าปลาจะเข้ายากอยู่
กุ้งมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ กุ้งไก่จะออกพุ่นเนาะ
เออ จังเอาออก
โอ้ ได้เอาอยู่ พูด พูด ไปลูๆๆ ลงเลย ถือว่าผ่านอยู่เลยท่าน เอา หมด โอ้ย ตัวนึง
ได้หลาย ได้นี่อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่ ยัง
ตัวนี้ยังหลังหนึ่งจ้ะ อยู่ มันเลิกนะพี่น้อง พี่พรแล้ว ไปเอา ให้มาถ่ายอยู่พี่ อีกหลังหนึ่งแล้วก็ไปเอาอยู่ป่าผักน้ำสองหลัง
กุ้ง ปลาบ่ถืก แต่ว่ากุ้งพอได้กินอยู่
บ่ถืกปลาบ่
ปลาบ่ถืก บางทีละกุ้ง
ใส่
พอได้กินอยู่ มันน่ะเป็นกุ้ง อันนั้นกุ้ง
เอา
เอาโครงไก่ออกเลย แต่ก้อยเนาะ
พอได้แล้วเช้าอยู่
โอ้ กุ้ง กุ้งหินเนาะ เป็นแนวนี้ มันโตอัน เอา
โอ้ ได้แน่อยู่ดอก ก็เหลียวอยู่ดอกพี่น้อง
ยังเหลืออีกสองหลัง
อีกสองหลัง แต่ว่ามันสิบ่มีกุ้งแล้วอยู่หั่นคือว่าเนาะ
เนาะ หมานแค่นี้เนาะ
หมานเอียนหมานปลาเขาอยู่ มาเบิ่งหม่องปลาผักน้ำจ้ะ สิถืกบ่ น้ำเพิ่นคอน สิมี
น้ำแกง
สิมีปลาบ่ ปลาของน้ำมองเข้ามาเก็บนะพี่น้อง มันเห็นว่าน้ำเพิ่นก่อน
นี่กำลัง น้ำกำลัง
กำลังเกิด เกิด
ไปเบิ่ง
ไปถ่ายอยู่นี่เด้อ
สองหลังสุดท้ายมาสี่ที่ไหน นี่ โอ้ เออ ถ่ายให้ก็ได้ แต่ว่า
มันตุ่มตีกันแม่น มันตุ่ม
ตุ่มตัวนี้น้ำบ่เลิกเลย
มันจังไม่เปลี่ยนน้ำอยู่ ถืกยังล่ะ บ่ถืก
บ่ โอ้ย
เอาไว้หั่นละ จะเอาตอนนั้นมา
ตุ้มขาด
ฮะ
ตุ้มขาด เอียนมันจักคือหมดออก
คืออยู่ดอก
ย่านถือเอียน มันก็ดีปะ
สรุปแล้วบ่ถืกจะสรุปยอดของเฮาจ้ะ มาฮอดบ้านละ เทใส่ถาดนี่
โอ้ย
เนาะ กุ้งมันจะตัวใหญ่
กุ้งไตงงๆอยู่
ก็พอแล้วเสาอยู่เนาะ
แม่นให้ยายกรก่อยแล้วบาด ปลาซิวก็มกเนาะยายเนาะ
แม่น ก็พอได้กินเช้าจ้ะ ก็ถือว่าบ่ประมาณอย่างเนาะ
เออ
เพราะว่าปลามันก็มันอยู่ไกลคนแน่ เขาก็หากินหาอยากอยู่ไกลบ้านแน่นะพี่น้อง แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าโชคหมานนั่นล่ะเนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องละจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ